หรับเรื่องการลุกขึ้นยืนนะครับอันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่เยอะลองสังเกตจากคลิปวิดีโออันนี้คือคลิปแรกๆที่พี่ชดกมานะครับวันแรกที่เราฝึกกัน คือหงายหลังเลยรวมไปถึงมีการลงน้ำหนักที่ขาข้างแข็งแรงแค่ข้างเดียวนะซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าปล่อยให้ลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับการลุกก็จะยังอันตรายอยู่แล้วก็จะไม่ได้ใช้และไม่ได้ฝึกฝนกระตุ้นข้างอ่อนแรงเลยอันนี้ต้องมาจัดการกันนะครับ
ถามว่ายากไหมมันก็ยากครับในการที่เรายังคุมขาที่มันไม่มีแรงวางเท้าหรือการจะวางน้ำหนักลงน้ำหนักอะไรเงี้ยยังทำไม่ดีเท่าที่ควรครับ
ถัดไปนะครับถ้าดูการเดินนะดูทรงตัวดีนะครับลำตัวไม่แกว่งไม่ส่ายมากนะขาพอก้าวเองได้แต่แรงค่อนข้างน้อยนะก็ต้องบอกว่าปัญหาการก้าวก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องฝึกกันนะส่วนการลงน้ำหนักก็ต้องบอกว่าขาถึงแม้จะพอมีแรงนะแต่ว่ายังเกร็งเข่าด้วยตัวเองไม่ได้ต้องช่วยดันเข่าอยู่บ้างนะแต่พี่ชดกพอมีแรงนิดหน่อยนะแต่ถ้าปล่อยอาจจะเข่าทรุดนะครับ